บินเต็มเลย เอาเอาพ่อพ่อ
แต่มันบินแล้วมันจะสูง
นั่นนั่นอยู่งานั่นน่ะซ้ายมือนั่นน่ะ เนี่ยตำปี้ปี้เลย
โอ้ มันจับแหน่นที่ไตจะเอาใบใหม่ใส่แล้วมันจับไตขึ้นเลยจ้ะ
ปาด อันนั้นเหลี่ยม มันไข่ติเนี่ย
จากบ่ได้กลัวตะลุนแล้ว
ขีดละ20สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันตอนค่ำๆหัวค่ำทุ่มกว่าๆเห็นไฟอยู่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ เลยสิพาย่างออกไปเบิ่ง มืดเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมืดเบิดแล้ว ว่าแม่นไฟหยังอยู่ข้างบ้าน ไปค่ะ ออกไปเบิ่งนำกัน บ้านนอกต่างจังหวัดเนาะค่ะทุ่มหนึ่งก็ปิดไฟเข้าบ้านไผบ้านมันแล้ว นี่ค่ะ ไปเบิ่งว่าผู้ใดเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
ไต่เอาเถอะ ยืนลงแล้วไต่เอาเถอะ
โอ้ย ยังมาที่ใช้ตัว
เฮ็ดหยังพ่อ
อืม
ต่อยหยัง
นู้น
ต่อยแมงอีนูน
นู้นเหลี่ยมละ
มันก่อเนี่ยครับมันล้มเลย
มันจับแหนนที่ตายอยู่ตัว เกจะจับมือเขาสิ
เอาแมงอีนูนพี่น้อง ใครเคยกินแน่ แมงอีนูนเหลี่ยมว่าซั่นเนี่ย
เนี่ยเอาผู้
บินเต็มเลย เอาเอาพ่อพ่อ
แต่มันบินแล้วมันจะสูง
นั่นนั่นอยู่งานั่นน่ะซ้ายมือนั่นน่ะ เนี่ยตำปี้ปี้เลย
โอ้ มันจับแหน่นที่ไตจะเอาใบใหม่ใส่แล้วมันจับไตขึ้นเลยจ้ะ
ปาด หลายคัก หลายคักพี่น้องหลายคัก
ครับปกติมันบินเลย
มืดกล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเด้อบัดเนี่ย
ปกติมันบินเงี้ย แล้วมันอย่างนั้น
มันจับ อะไรอ่ะ
ปาด อันนั้นเหลี่ยม มันไข่ติเนี่ย
จากบ่ได้กลัวตะลุนแล้ว
ขีดละ20
กระเพาะ
อาหารชั้นสูง ขัวแมงอีนูน
เออ ลองใหม่มันนะ
มันเจ้าคือหูว่ามันมีแมงอีนูนมานี่
เอ้าก็บินเด้ ออกจากต้นม่วงต้นนั้นลิ้นฟ้าเขาได้เนี่ยเมื่อคืน กินต้นบักพุ้นเขา
จะได้ยินเสียง
ต้นบักม่วงเขา
สวนดีไป ไม่ใช่วะ มาดูมาดู
ก็บินพึ่งๆอยู่นี่
ไปค่ะ เพิ่นเอากระเวียงใส่ไม้สาว
ใช่ ได้ละ
ใบจักขีดเนาะขีดละ20ลูกค้าสั่ง
ต้องถึงว่ะ
เก็บได้หลายอยู่แล้ว
หาพวกนั้นไปก่อน
ปวดเอ็น <laughs> ปวดเอ็นคอเหมือนพี่น้องว่าขีดละ20แพงเบิ่งวิธี
อัน ต้นกันของอยู่นะเขาบอกเฉิดไม่น้อยฝัน
เอาเด้อค่ะเทื่อสิได้ขีดละ20นี่บ่แพงเด้อพี่น้อง แงนจนว่า
แม่ถือแย้งใกล้ไปกัน เห็นไหม สีแดง
โอ้
ใบแดง
ใบแดงๆมาเดี๋ยวซูมก่อน
ที่น้ำกินข้าวหรือแก
กำลังกินกับบักอ้าย บ่มีกับข้าวเด้มื้อนี้ได้แต่ป่นกับลวกผักเหลือหน่อยหนึ่ง อู้มันมากินอันยอดบักม่วงค่ะพี่น้องเนี่ย อู้ เหี้ย พี่น้องเห็นบ่
ตะปุ่นนั่นล่ะ
เนี่ย ตรงนี้ไหมคะพี่น้อง
แม่ก็กินนั่นมาใหม่นะนั่นมันกินมาหมดเลยนี่มากิน
ป๊าดเบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ เนี่ย
จับผมไม่เจอเลย
ซูมหลายภาพก็แตกเนี่ย
แม่ก็เสียบหม้อเขา
เนี่ยค่ะเนี่ยบินอยู่เนี่ย
ข้าวเหนียวแม่ก็อุ่นให้ละ
เนี่ย โอ้
มันอยู่สูงโพด
หลายแต่ว่ามันอยู่สูงค่ะพี่น้องแหงนจนปวดเอ็นคอ
เลี้ยวไปเท้าไป
ซูมจนน่ะ
เอาผู้ดังมาที่แมวนั่นไปเก็บเลย
ไปรถสิเหยียบ
ไป
ไปรถสิเหยียบ
ไปค่ะพี่น้อง
มันรถคนตาบอดได้แล้วน่ะ
คน
โอ้
คนแมงจีนูน
ขีดละ20ค่ะ
นี่ยังก็
มันบ่ได้ขี่สั่งสูบยามาได้ละ
เอากำรถ
เห็นไหม
โอ้โหพ่อ
ปกติมันบินอย่างนั้น
อันนี้นะ
เขาไม่ได้ดอกไม่เห็นหุงดอกโอ้ย
เสียงนี่จะเจ็ด
มันไปนอนนาตินะ มากินยอดบักม่วง
ทำไปได้
พี่น้อง ป๊าด
นี่
แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่คอมเมนต์มาบอกเบิ่งดูรสชาติแต่ละคน รสชาติแต่ละคนวิธีการทำพี่น้องเฮ็ดแบบใดผู้ลางคนก็ถ้าเป็นอันผู้เฒ่าแหน่เพิ่นสิคั่วใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่แต่เกลือ แต่ว่าถ้าแบบมิ้นกินแหน่ก็สิว่าทอดก็บ่ทอดสิว่าคั่วก็บ่คั่วแต่ว่าคั่วใส่น้ำมันแหมพี่น้อง คั่วใส่น้ำมันกรอบๆจักหน่อยแล้วก็ใส่รสดีเนาะ เหยาะซอสฝาเขียวนะพี่น้องเอ้ย สุดยอด ใบอ่อนเลย อันนี้ต้นบักม่วงอยู่ที่คนอื่นเด้อค่ะ อิหยังล่ะ
นะเนี่ยเอาผู้ถังมา
ป๊าดนี่แหมพี่น้อง
ผู้ถังผู้ถัง
ป๊าดอะ
เอาผู้ถัง เอาอยู่ผม
โอ้ยบินเต็มเลยบินเต็มเลยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อันนี้ใส่ก่อน
ยกขึ้นใส่เด้อ
มันอยู่เป็นจุ่ม
ยกขึ้น
เป็นใส่คุ น่ะ โอ้มันกินเกลี้ยงเลยเนาะ จักหน่อยอั่นต้นบักม่วงอยู่สวนเราพ่อนี่นี่ นี่อยู่นี่ อะ โอ๊ยบินแง่จ้ะ
นี่ใบนี้ใส่หิน
อยู่สูงๆพู้นน่ะ ยอดบักม่วงอยู่สูงๆเอาบ่ถึงดอก
เอาถังมา
นี่พ่อสองสามตัวอยู่เนี่ย
พี่อยากไง
พ่อเนี่ย กอดกันอยู่เนี่ย
อืม
ไหนล่ะ
กินจนก็เหลียว
ฟ้ากะเหลี่ยมอยู่ทางบ้านเพิ่นพู้นทางนี้ก็บ่ตก พี่น้อง มืดก็มืด ย้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอกะย้าน เก้อ โอ้ยปวดเอ็นคอ เอาละ ได้แต่ส่ำพอขัวก็เอา ลูกค้าก็เคยสั่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องมีอยู่ช่วงหนึ่ง แมงอีนูนลงใบบักยอเกลี้ยงหมดต้น ลูกค้าเขาเห็นโพสต์ลงเฟซเขาเจ้าก็สั่ง ขีดละ20ก็พากันสั่งแหมพี่น้อง ผู้เพิ่นอยากกินก็ สั่งกิน ผู้ลางคนบ่กินก็ติซื่อๆ คือขายแพงแท้ขีดละ20โอ้เจ้ามาลองแหงนหน้าเอาเบิ่งดู คันบ่ปวดเอ็นคอซะแหน่เป็นสละวินพู้นเดะ ปะ เข้าบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง แมงอีนูนเหลี่ยมพะนะ มันชื่อแมงอีนูนหรือว่าแมงจีนูน หืออ๋อ แมงอีนูนหรือว่าแมงจีนูน
แมงอีนูน
ออ่างเหรอ อีนูน แมงอีนูน อีกะอีปะ จักเมื่อยบ่เมื่อยหัวเหลี่ยมม่องพู้นล่ะ
จีนูนจะอยู่ ไปขุดดอกนี่
ตัวนั้นจีนูนแดง ไปขุดเอานะ ไป เข้าบ้านค่ะ ไปเบิ่งเมนู สิเฮ็ดหยังกิน มืดหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านเฮาเนาะ สงบค่ะ ถ้าในกรุงเทพฯ เนี่ย โอ้ จักเสียงรถเสียงหยัง บ่ได้หลับบ่ได้นอนดอก บ่เดี๋ยวรถแล่นไกล ไปค่ะ ไปเบิ่งเมนู
ตัวสิปอฉีดเนาะ ของเบาๆ
มานี่ ลวกน้ำก่อน เอาน้ำเปล่าก่อน เอาไปมองบ่ขมหรอกวะ
บ่
โอ้ย
ก็แช่ไว้อะ มื้ออื่นเช้ามันค่อยเอาออกจากห้อง
เอาไป กินเดี๋ยวนี้ก็มันบ่อื่นน่ะ
โอ้
คือจั่งมันไข่ คือมันบ่ไข่ มันก็เป็นสีเหลืองๆ จ้ะ ไข่เหรอ
นี่ก็ทาใช้น้ำก่อน ทาใช้น้ำพอได้ถ่วม